สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการชุมชนวิชาการจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้เป็นประจำทุกวันพุธนะคะในเวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมอ FM 88 เมกะเฮิรตซ์นะคะซึ่งเราก็มีเรื่องราวสาระความรู้ทางทันตสุขภาพการดูแลสุขภาพในช่องปากมาฝากกันเป็นประจำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องกลิ่นปากซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนค่อนข้างกังวลใจนะคะ โดยวิทยากรที่มาร่วมพูดคุยกับเราก็คืออาจารย์ทันตแพทย์หญิงสายใจตันธนุช จากภาควิชาทันตกรรมอนุรักษ์คณะทันตแพทยศาสตร์มอ.สวัสดีค่ะ อาจารย์
สวัสดีค่ะคุณอัญชลีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะเรื่องกลิ่นปากเป็นเรื่องที่หลายคนค่อนข้างกังวลใจนะคะ แต่ถ้าเราเห็นในรายการตลกของทาง สถานีโทรทัศน์ที่เราเห็นบ่อยๆนะคะเรื่องตลกๆเขาก็นำมาล้อเลียนกันอยู่บ่อยๆ แต่ในชีวิตจริงคงทำให้เราขาดความมั่นใจไปพอสมควรใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะเรื่องกลิ่นปากถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันเลยนะคะคุณอัญชลี
ค่ะแล้วกลิ่นปากนี่คืออะไรคะอาจารย์
กลิ่นปากนี่นะคะก็คือลมหายใจนะคะที่ผ่านออกมาจากช่องปากอะค่ะซึ่งก็จะมีกลิ่นเหม็นเป็นครั้งคราวนะคะหรืออาจจะมีกลิ่นตลอดเวลาก็ได้อะค่ะกลิ่นเหม็นที่เป็นครั้งคราวเนี่ยอาจจะเกิดได้เช่นจากการเลอนะคะหรือแม้แต่จากการพูดคุยนะคะซึ่งการพูดคุยเนี่ยถ้ามีกลิ่นปากตามออกมาด้วยเนี่ยถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็อาจจะสร้างความรำคาญให้กับบุคคลรอบข้างหรือแม้กระทั่งตนเองได้นะคะ
ค่ะแล้วสาเหตุของกลิ่นปากคืออะไรคะ
สาเหตุของกลิ่นปากเนี่ยเราสามารถที่จะพอจำแนกออกเป็น2สาเหตุใหญ่ๆได้ด้วยกันนะคะก็คือเป็นสาเหตุที่เกิดจากภายในช่องปากอะค่ะแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือเป็นสาเหตุที่เกิดจากภายนอกช่องปากค่ะ
ค่ะท่านผู้ฟังคงอยากจะทราบว่าสาเหตุภายในช่องปากเกิดจากอะไรได้บ้างอะค่ะ
สาเหตุที่เกิดจากภายในช่องปากนะคะก็เกิดได้ตั้งแต่การที่เราไม่ดูแลรักษาสุขภาพช่องปากหรือว่าสุขภาพช่องปากที่ไม่ดีนะคะเริ่มตั้งแต่มีการแปรงฟันที่ไม่สะอาดนะคะมีคราบอาหารหรือจะเป็นพวกคราบแบคทีเรียที่เกาะอยู่ที่ตามผิวฟันนะคะหรืออาจจะเป็นที่ลิ้นหรือว่าที่กระพุ้งแก้มนะคะก็สามารถที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นกันค่ะซึ่งการที่มีอนามัยช่องปากที่ไม่ดีนะคะมีเศษอาหารที่ตกค้างในช่องปากเนี่ยก็มักจะเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดนะคะการที่เราไม่ได้ใช้ไหมขัดฟันนะคะหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยมีเศษอาหารตกค้างอยู่ในช่องปากหรือที่ซอกฟันเนี่ยนะคะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะการเกิดคราบพวกคราบแบคทีเรียที่เกาะตามตัวฟันที่เหงือกเองหรือแม้แต่ที่ลิ้นเองหรือแม้กระทั่งที่กระพุ้งแก้มนะคะก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้ค่ะ การที่มีฟันที่ซ้อนเกนะคะหรือผู้ป่วยบางคนนะคะมีการใส่ฟันปลอมอะค่ะหรือมีอุปกรณ์ทางทันตกรรมอื่นๆอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้มีเชื้อแบคทีเรียไปเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นที่ตามซอกฟันปลอมหรือใต้ฐานฟันปลอมอย่างนี้นะคะก็จะทำให้เกิดก่อกลิ่นเหม็นได้นะคะหรืออาจจะเป็นบางคนใส่เครื่องมือจัดฟันแบบถอดได้หรืออาจจะเป็นเครื่องมือจัดฟันแบบติดแน่นอย่างเงี้ยค่ะเวลาทานอาหารเสร็จก็จะมีเศษอาหารไปตกค้างมีคราบแบคทีเรียไปตกค้างอยู่ได้อะค่ะ หรือแม้แต่การเกิดฟันผุนะคะหรือมีเหงือกอักเสบนะคะมีเลือดออกตามไรฟันนะคะก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการเกิดกลิ่นปากค่ะคุณอัญชลี
ค่ะแล้วพวกโรคในช่องปากอื่นๆเช่นโรคเหงือกและโรคปริทันต์ทำให้เกิดกลิ่นปากด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นสาเหตุอันนึงที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้นะคะก็คือนอกจากโรคเหงือกโรคปริทันก็คือมีการเกิดฟันผุนะคะฟันผุเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้นะคะก็คือว่าการที่มีฟันผุเนี่ยก็คือจะทำให้มีเศษอาหารเนี่ยไปติดค้างอยู่นะคะแล้วก็ไปสะสมอยู่ที่รูฟันผุนะคะซึ่งอาหารเหล่านี้เนี่ยก็จะไปทำให้เกิดการบูดเน่าแล้วก็ก่อให้เกิดกลิ่นปากเกิดขึ้นได้นะคะหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยปล่อยฟันผุเอาไว้แล้วก็ทำให้เกิดละเลยไม่ได้สนใจดูแลนะคะทำให้ฟันผุเนี่ยผุไปถึงทะลุประสาทฟันนะคะมีหนองที่ปลายรากฟันเกิดขึ้นนะคะซึ่งหนองเนี่ยก็คือซากแล้วก็ของเสียที่ออกมาจากเชื้อแบคทีเรียนะคะก็คือจะทำให้เวลามีหนองในช่องปากเนี่ยก็จะมีกลิ่นปากออกมาได้ก็ทำให้ปากเหม็นนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นโรคเหงือกอักเสบกับโรคปริทันเมื่อกี้ที่คุณอัญชลีถามนะคะก็คือว่าการเกิดโรคเหงือกอักเสบหรือโรคปริทันเนี่ยก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นกันนะคะคุณอัญชลีเพราะว่าจะมีการอักเสบของเหงือกนะคะเนื่องจากว่าการมีเหงือกอักเสบหรือมีโรคปริทันเนี่ยจะมีหินปูนแล้วก็มีแผ่นคราบแบคทีเรียเนี่ยมาเกาะที่ฟันนะคะทำให้มีการสะสมของเศษอาหารแล้วก็เวลามีการเกิดเหงือกอักเสบพวกนี้เนี่ยก็จะมีการทำลายอวัยวะรอบรากฟันนะคะซึ่งทำให้เหงือกเนี่ยอ้าออกมาจากตัวฟันนะคะคุณอัญชลีทำให้เศษอาหารเนี่ยเข้าไปสะสมได้ง่ายขึ้นนะคะเวลาแปรงฟันเนี่ยก็แปรงออกได้ไม่หมดนะคะซึ่งนานๆเข้าเนี่ยก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากออกมาได้นะคะซึ่งสาเหตุการแก้ไขของอันนี้เนี่ยก็คือจะต้องมีการกำจัดหินปูนหรือแผ่นคราบแบคทีเรียออกให้หมดนะคะก็จะทำให้สามารถกำจัดกลิ่นปากได้ค่ะ
ค่ะกลิ่นปากที่มีสาเหตุมาจากช่องปากนอกจากโรคฟันผุโรคเหงือกอักเสบแล้วยังมีจากอย่างอื่นอีกไหมคะอาจารย์
เกิดได้จากทางน้ำลายก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้อะค่ะเช่นถ้าเกิดสมมุติว่า ผู้ป่วยบางคนเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติก็คือมีอัตราการไหลของน้ำลายที่น้อยนะคะน้ำลายการที่มีน้ำลายน้อยเนี่ยน้ำลายเนี่ยจะเป็น ปัจจัยอันหนึ่งที่ในการชำระล้างพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้ค่ะถ้าเกิดสมมติการที่มีน้ำลายน้อยเนี่ยจะทำให้มีการชำระล้างพวกเศษอาหารออกไปได้ไม่หมดนะคะก็จะทำให้มีกลิ่นปากออกมาได้ค่ะคุณอัญชลีซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะพบว่ามักจะมีกลิ่นปากตอนตื่นนอนนะคะเพราะว่าในขณะที่เรานอนหลับอะค่ะจะมีการไหลเวียนของน้ำลายที่น้อย สำหรับในผู้ป่วยที่มีน้ำลายที่ข้นเหนียวหรือว่าน้อยเนี่ยทำให้การชำระล้างเศษอาหารเนี่ยได้ไม่ดีกับผู้ที่มีน้ำลายที่ใสหรือมีน้ำลายที่มีปริมาณมากนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเรามีปากที่แห้งนะคะหรือมีคอแห้งนะคะเราควรที่จะจิบน้ำบ่อยๆอะค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็คือว่าการที่ดูแลอนามัยในช่องปากอย่างดีแล้วบางคนก็จะแบบมีกังวลว่าเอ๊ะแปรงฟันอย่างสะอาดแล้วดูแลอนามัยช่องปากที่ดีแล้วแต่ว่าด้วยอายุที่สูงขึ้นนะคะมีทำให้การผลิตของต่อมน้ำลายเนี่ยมีอัตราการผลิตน้ำลายที่น้อยลงก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ปากแห้งได้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นกันนะคะคุณอัญชลี นอกจากนี้ในเรื่องน้ำลายแล้วใช่ไหมคะที่เป็นสาเหตุนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของลิ้นนะคะ ลิ้นเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุอันนึงของการเกิดกลิ่นปากได้นะคะการที่ว่าลิ้นเป็นฝ้าเหมือนผู้ป่วยบางคนแลบลิ้นออกมาพบว่าลิ้นมีฝ้าขาวๆออกมานะคะการที่ลิ้นเป็นฝ้านั้นเนี่ยเกิดจากการที่มีการสะสมของพวกเศษอาหารแล้วก็พวกแบคทีเรียนะคะอยู่ที่บนผิวของด้านลิ้นนะคะซึ่งการที่เรากำจัดพวกเศษอาหารเศษแบคทีเรียที่สะสมที่เป็นฝ้าขาวๆที่ลิ้นออกเนี่ยซึ่งจะทำให้ลิ้นสะอาดขึ้นการที่มีลิ้นที่สะอาดขึ้นเนี่ยก็จะช่วยลดการเกิดกลิ่นปากได้นะคะ เนื่องจากว่าลิ้นของเราเนี่ยดูเหมือนจะเรียบใช่ไหมคะแต่พอเราแลบลิ้นออกมาเนี่ยจริงๆลิ้นของเราเนี่ยมีผิวที่ไม่เรียบนะคะซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นขรุขระถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยลิ้นของเราถ้าเราดูแล้วก็เหมือนกับเป็นพรมหนาๆค่ะซึ่งก็จะถักใยเป็นเส้นใยผ้ามีซอกเล็กซอกน้อยเต็มไปหมดเลยอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยลิ้นเนี่ยก็จะเป็นที่กักเศษอาหารได้อย่างค่อนข้างดีเลยค่ะคุณอัญชลีเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรากำจัดตรงนี้ออกไปเนี่ยก็จะทำให้ลมปากเราสะอาดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำความสะอาดลิ้นด้วยค่ะคุณอัญชลีแล้วก็มีงานวิจัยที่ออกมานะคะก็จะพบว่าแบคทีเรียที่มีผลต่อกลิ่นปากมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะสะสมอยู่ที่โคนลิ้นมากกว่าค่ะก็คือจะมากกว่าที่ฟันแล้วก็ที่เหงือกเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะอุดฟันก็แล้วขูดหินปูนก็แล้วเหงือกก็ไม่อักเสบขูดหินปูนทุก6 เดือนตามหมอนัดเลยแปรงฟันหลังทำความสะอาดทุกวัน บางคนก็ถึงขั้นใช้น้ำยาบ้วนปากกันเลยนะคะแต่ก็รู้สึกว่ามีกลิ่นปากมีลมหายใจที่ไม่สะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราลองอ้าปากดูเราส่องกระจกดูลิ้นนะคะดูเฉพาะที่โคนลิ้นเนี่ยค่ะดูว่ามีเศษอาหารมีคราบจับหรือเปล่าถ้าเกิดมีเนี่ยก็ให้เราทำความสะอาดลิ้นนะคะ ก็จะทำให้ลดการเกิดกลิ่นปากได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของพวกการแปรงฟันแปรงฟันอย่างเดียวไม่พอนะคะคุณอัญชลีเราจะต้องมีการใช้ไหมขัดฟันด้วยอะค่ะเพราะว่าไหมขัดฟันเนี่ยก็จะทำความสะอาดตรงซอกฟันของเรานะคะซึ่งการที่เราทำความสะอาดตรงซอกฟันเนี่ยก็จะพบว่าทำให้ปากสะอาดได้อะค่ะก็จะทำให้ มีลมหายใจที่สดชื่นนะคะไม่มีกลิ่นปากอะค่ะ ค่ะก็นอกจากนี้เขาก็จะบอกว่าในวงการแพทย์เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีเชื้อแบคทีเรียในช่องปากเนี่ยก็จะมีอัตราเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะจากวารสารของสมาคมแพทย์ทันตแพทย์ในสหรัฐอเมริกาค่ะ ในเดือนมีนาของปี 2001 นะคะเขาก็บอกว่าก๊าซที่เกิดจากแบคทีเรียในช่องปากเนี่ยมีโอกาสอันตรายต่อการเกิดเยื่อหุ้มปอดได้เช่นกันนะคะซึ่งการที่เราขจัดแบคทีเรียในช่องปากเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะมีสุขภาพดีมีผลดีต่อสุขภาพในช่องปากไม่เป็นที่รำคาญกับบุคคลรอบข้างเวลาเราคุยแล้วเนี่ยก็ยังดีต่อร่างกายโดยส่วนรวมส่วนอื่นของเราด้วยนะคะเพราะว่าแบคทีเรียเหล่านี้เนี่ยจะปล่อยสารพิษทำลายเหงือกและฟันแล้วก็ทำให้เกิดเป็นเหมือนก๊าซซัลเฟอร์เป็นเหมือนก๊าซกลิ่นไข่เน่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาค่ะคุณอัญชลี
ค่ะ เราได้รู้ว่าภายในช่องปากก็คือโรคฟันผุโรคเหงือกทำให้เกิดกลิ่นปากไปแล้วก็อยากจะทราบว่าสาเหตุของกลิ่นปากที่เกิดจากภายนอกช่องปากมีอะไรบ้างคะ
สาเหตุที่เกิดจากภายนอกช่องปากนะคะก็จะมีหลายสาเหตุด้วยกันเลยอะค่ะก็คืออาจจะเป็นเกิดจากเช่นผู้ป่วยบางคนเนี่ยมีลักษณะเป็นทอนซิลอักเสบนะคะเกี่ยวกับที่คออย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นอักเสบเจ็บคอตลอดเวลานะคะหรืออาจจะเป็นจากโรคปอดอักเสบนะคะหรือแม้แต่เกิดจากพวกเป็นแผลในช่องปากนะคะหรือผู้ป่วยบางคนนะคะก็คือเป็นโรคไซนัสอักเสบนะคะก็คือที่ตรงจมูกเนี่ยนะคะก็จะมีน้ำมูกมีไซนัสอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นไข้หวัดหรือแม้เกิดจากเป็นพวกโรคกระเพาะอาหารนะคะหรือยาบางชนิดนะคะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเขาบอกว่าผู้ป่วยบางคนนะคะก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับลมหายใจนะคะซึ่งเวลาเราหายใจออกมาเนี่ยมันก็จะมีลมหายใจออกมานะคะเหมือนที่บอกว่าเป็นโรคไซนัสอักเสบหรือเป็นโรคโพรงจมูกอักเสบนะคะการอักเสบชนิดนี้เนี่ยก็จะมีหนองออกมานะคะก็ทำให้มีกลิ่นซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยจะออกมาจากทางจมูกก็ได้นะคะขณะหายใจหรือออกจากทางปากก็ได้ค่ะขณะพูดซึ่งเวลาพูดเนี่ยก็จะมีกลิ่นปากออกมานะคะดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะปล่อยให้เป็นหวัดบ่อยๆนะคะก็คือนอกจากดูแลสุขภาพช่องปากแล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ หรือแม้แต่ที่เรียนไปให้ทราบอะค่ะก็คือว่าผู้ป่วยบางคนเจ็บคอนะคะก็คือมีการอักเสบที่ลำคอเป็นต่อมทอนซิลอักเสบนะคะก็จะมีการอักเสบเรื้อรังบางคนเนี่ยปล่อยเอาไว้เรื้อรังเลยอะค่ะคุณอัญชลีก็จะมีกลิ่นปากได้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจ็บคอเนี่ยเราก็ควรที่จะรักษาโรคคออักเสบนี้ให้หายนะคะแล้วก็การที่มีปากแห้งมากๆนะคะก็จะทำให้มีกลิ่นปากได้นะคะซึ่งวิธีแก้ไขตรงนี้ก็คือว่าให้เราเนี่ยจิบน้ำบ่อยๆนะคะก็จะมีการชำระล้างนะคะก็จะทำให้ดีขึ้น ส่วนคนที่เป็นโรคปอดเรื้อรังอะค่ะคุณอัญชลีหรือบางคนเนี่ยเป็นวัณโรคปอดนะคะหรือว่าเป็นมะเร็งที่ปอดอะค่ะก็จะมีกลิ่นปากออกมานะคะขณะลมหายใจ ที่เวลาเราหายใจออกนะคะก็จะมีกลิ่นปากออกมาได้อะค่ะคุณอัญชลีหรือในผู้ป่วยที่สูบบุหรี่เห็นไหมคะเวลาสูบบุหรี่อะค่ะก็คือเวลาเขาหายใจพูดคุยกับเราในผู้ป่วยที่สูบบุหรี่อะค่ะก็จะมีกลิ่นที่เหม็นออกมานะคะก็คืออาจจะเป็นเกิดจาก กลิ่นปากของบุหรี่หรือว่าในสารนิโคตินนะคะคุณอัญชลีที่อยู่ในบุหรี่หรือตัวทานะคะที่อยู่ในบุหรี่นะคะก็จะเคลือบอยู่ตามฟันแล้วก็ติดแน่นกับเหงือกนะคะแล้วก็ปอดพอเวลาหายใจออกมาก็จะมีกลิ่นเหล่านี้ออกมาก็จะมีกลิ่นเหม็นได้นะคะ
ค่ะสาเหตุจากภายนอกอีกส่วนหนึ่งน่าจะเป็นของเรื่องอาหารใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะอาหารก็เป็นนะคะคุณอัญชลีอาจจะเป็นเช่นในเรื่องของหัวหอมกระเทียมเครื่องดื่ม พวกเครื่องเทศอะไรพวกนี้นะคะหรือคนใต้นะคะจะชอบทานสตอนะคะการรับประทานอาหารเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้ค่ะคุณอัญชลีเช่นถ้าเกิดสมมุติเรารับประทานไปเนี่ยหลังจากรับประทานก็จะมีกลิ่นปากเกิดได้อย่างต่อเนื่องบางอาหารบางอย่างเช่นสตออย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีกลิ่นปากติดทนนานอยู่ประมาณ 1-2 วันได้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็อาหารที่พวกนมและเนยอะค่ะคุณอัญชลีทราบไหมคะว่าอาหารเหล่านี้ก็ทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นกันนะคะคุณอัญชลี นอกจากนี้ ในผู้ป่วยที่ชอบดื่มเหล้าอะค่ะดื่มเหล้าหรือดื่มไวน์หรือดื่มเบียร์พวกนี้ค่ะอาหารพวกนี้ที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะก็เครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะคุณอัญชลีก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้นะคะซึ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเวลาเราดื่มเข้าไปแล้วมันก็จะดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะคะก็รอจนกว่าเขาจะขับออกจากร่างกายไปจนหมดอะค่ะกลิ่นก็ถึงจะหายไปนะคะ
แต่เป็นกลิ่นชั่วคราวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือว่าพอกำจัดออกไปหมดแล้ว 1-2 วันอย่างเงี้ยกลิ่นก็จะหายไปนะคะซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ากลิ่นปากเนี่ยก็คือเป็นทั้งสาเหตุจากทั้งภายในอะค่ะคุณอัญชลีก็คือภายในช่องปากเองแล้วก็เป็นสาเหตุที่เกิดจากภายนอกช่องปากอะค่ะแล้วก็ต้องดูนะคะว่าบุคคลนั้นเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรอะค่ะ
ค่ะกลิ่นปากก็เป็นเรื่องที่เรากังวลใจแต่ว่า คนส่วนใหญ่มักจะไม่รู้ว่าตัวเองมีกลิ่นปากไม่ทราบว่าเราจะตรวจสอบตัวเองได้อย่างไรคะว่ามีกลิ่นปากอะค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเราต้องการที่จะทดสอบนะคะว่าตัวเองมีกลิ่นปากหรือเปล่านะคะก็ให้ใช้มือบังบริเวณปากแล้วก็จมูกนะคะแล้วหายใจออกมาทางปากอะค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเนี่ยถ้าเรามีกลิ่นปากออกมาเราก็จะได้กลิ่นออกมาด้วยนะคะก็คือตามด้วยการหายใจเข้าทางจมูกก็จะได้กลิ่นปากนะคะค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยการตรวจว่ามีกลิ่นปากหรือไม่เนี่ยก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยอ้าปากนะคะแล้วก็พ่นลมหายใจออกมาทางปากเบาๆนะคะถ้าเกิดได้กลิ่นก็แสดงว่าเป็นกลิ่นปากนะคะซึ่งจะทำให้เราแยกแยะได้ว่าเป็นกลิ่นที่มาจากในช่องปากเองหรือว่าเป็นกลิ่นที่มาจาก ทางระบบหายใจนะคะก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราปิดปากแน่นแล้วเราหายใจออกทางจมูกอะค่ะแล้วมันมีกลิ่นออกมาอย่างเดิมเนี่ยแสดงว่ากลิ่นนั้นเนี่ยเป็นกลิ่นที่เกิดจากระบบหายใจก็คือมันออกมาทางจมูกนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราปิดปากแน่นแล้วเราหายใจออกมาแล้วพบว่ากลิ่นนั้นเนี่ยหมดไปนะคะก็แสดงว่ากลิ่นนั้นเนี่ยเกิดมาจากในช่องปากอะค่ะถ้าเกิดสมมุติเราจะให้แน่ใจซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือด้วยการที่ ตรวจให้แน่อีกครั้งโดยการอุดจมูกนะคะแล้วก็หายใจออกเบาๆทางปากถ้าเกิดมีกลิ่นออกมาจากในช่องปากเนี่ยก็แสดงว่าเป็นกลิ่นปากนะคะก็แสดงว่า คนนั้นเนี่ยอาจจะมีสุขภาพช่องปากที่ไม่ดีนะคะก็ควรที่จะมาพบทันตแพทย์นะคะเพื่อที่จะตรวจหาสาเหตุของกลิ่นปากนั้นนะคะก็คือสรุปว่าเราควรจะต้องแยกแยะค่ะคุณอัญชลีว่าเป็นกลิ่นปากที่เกิดจากตัว จากช่องปากเองจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นกลิ่นปากที่เกิดจากระบบทางเดินหายใจอะค่ะค่ะ
ค่ะถึงตอนนี้คุณผู้ฟังก็คงอยากจะทราบว่าเราจะรักษากลิ่นปากที่เกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมคะ
ค่ะการที่เราจะรักษากลิ่นปากเนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะทำได้ตั้งแต่การที่เราต้องไปตรวจสุขภาพช่องปากก่อนนะคะเพื่อที่จะหาสาเหตุก็คืออันดับแรกเราต้องแยกแยะให้ได้ก่อนว่ามันเป็นกลิ่นจากที่ในช่องปากหรือเป็นกลิ่นที่จากระบบทางเดินหายใจนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่กล่าวไปถ้าเป็นกลิ่นที่เกิดจากในช่องปากเนี่ย ไปตรวจสุขภาพช่องปากกับทันตแพทย์นะคะเพื่อจะหาสาเหตุเราจะได้รักษาตามสาเหตุนะคะว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรนะคะการดูแลตนเองเนี่ยกลิ่นปากด้วยการที่แปรงฟันให้ดีมีสุขอนามัยที่ดีอะค่ะถ้าเกิดไม่ดีขึ้นก็ไปพบทันตแพทย์นะคะ แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือว่าเวลาเราจะกำจัดกลิ่นปากนะคะก็คือเราต้องแปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อนะคะแล้วก็ใช้ไหมขัดฟันทุกวันนะคะแล้วไปพบทันตแพทย์ทุก6เดือนนะคะคุณอัญชลีค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราพบว่าเรามีฟันผุนะคะก็คือเราก็ควรที่จะอุดฟันผุนั้นนะคะเราอย่าปล่อยให้ฟันผุนั้นลุกลามไปจนกระทั่งถึงทะลุประสาทฟันนะคะคุณอัญชลีเพราะว่าถ้าเกิดลุกลามไปที่โพรงประสาทฟันแล้วเหมือนที่บอกถ้าเราปล่อยเอาไว้เนี่ยก็จะเกิดหนองเกิดขึ้นได้ค่ะคุณอัญชลีซึ่งถ้าเราทะลุประสาทฟันแล้วเนี่ยเราก็ยังมีทางที่เก็บได้ค่ะทันตแพทย์สมัยนี้เก่งนะคะก็จะคุณหมอเขาจะสามารถที่จะรักษาคลองรากฟันได้นะคะแล้วก็ควรที่จะรักษาคลองรากฟันแล้วก็บูรณะฟันนั้นให้เรียบร้อยค่ะแต่ ถ้าเกิดว่าฟันผุนั้นผุลึกมากแล้วค่ะคุณอัญชลีผุจนเก็บไม่ได้ละเหลือแต่รากฟันเหลือแต่ตอฟันอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราบูรณะได้ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วถ้าเราจำเป็นจะต้องถอนออกก็ควรที่จะกำจัดออกไปอะค่ะคุณอัญชลีแล้วก็ใส่ฟันปลอมทีหลังนะคะ ค่ะถ้ามีเศษอาหารติดตรงซอกฟันที่ไม่ผุเนี่ยก็กำจัดเศษอาหารออกโดยใช้ไหมขัดฟันนะคะ
ค่ะมีอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะในการป้องกันแล้วก็แก้ไขโรคกลิ่นปากอะค่ะการเกิดกลิ่นปากอะค่ะ
ค่ะถ้าเกิดสมมุติว่ายังมีแผลในช่องปากนะคะคุณอัญชลีบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นแผลเกิดขึ้นได้นะคะในช่องปากเนี่ยก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้แล้วก็ต้องดูว่าแผลในช่องปากนั้นน่ะเป็นแผลจากอะไรนะคะหรือผู้ป่วยบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเนื้องอกนะคะที่เกิดในช่องปากอะค่ะตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นปากออกมาได้นะคะซึ่งแผลนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับชนิดของเนื้องอกที่เกิดขึ้นด้วยนะคะว่าเป็นเนื้องอกระดับรุนแรงขนาดไหนหรือผู้ป่วยบางคนอาจจะเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นปากที่รุนแรงได้หรือถ้ามีหนองร่วมด้วยมีของเสียต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดกลิ่นปากได้เยอะฉะนั้นวิธีทางแก้ไขอันนี้ก็คือควรที่จะรักษาแผลหรือเนื้องอกนั้นโดยเร็วนะคะเมื่อแผลหายแล้วเนี่ยกลิ่นปากก็จะลดลงอะค่ะ บางครั้งค่ะคุณอัญชลีมีคนไข้มาถอนฟันนะคะหลังจากถอนฟันแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดกลิ่นปากได้นะคะหลังจากถอนฟันผู้ป่วยไม่ต้องตกใจเลยค่ะเป็นเรื่องปกติเพราะหลังจากมีการถอนฟันหรือผ่าตัดในช่องปากนะคะหรือเป็นการผ่าฟันคุดนะคะก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นปากได้เนื่องจากว่าขณะที่เราถอนฟันไปแล้วเนี่ยเมื่อจะมีแผลในช่องปากมีเลือดนะคะก็จะทำให้เราอาจจะทำให้บดเคี้ยวอาหารได้ไม่ถนัดนะคะก็จะทำให้เศษอาหารเนี่ยติดที่ฟันได้แล้วก็นอกจากถอนฟันแล้วหรือมีการผ่าตัดในช่องปากก็จะมีเลือดที่อยู่ในช่องปากมีไหลซึมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเลือดเนี่ยก็จะเป็นอาหารชั้นดีของเชื้อโรคได้เลยทีเดียวค่ะจะทำให้เกิดการบูดเน่าของอาหารแล้วก็เลือดก็จะมีกลิ่นปากเหม็นได้อะค่ะ
แล้วก็ไม่ทราบว่าหลังแปรงหลังรับประทานอาหารเนี่ยเราแปรงฟันทันทีแล้วกลิ่นปากจะลดได้ใช่ไหมคะอาจารย์
การรับประทานอาหารเนี่ยนะคะหลังจากรับประทานอาหารเราควรที่จะแปรงฟันทันทีอะค่ะเพราะว่าเพื่อจะทำให้ไม่เกิดคราบอาหารมาเกาะที่ฟันนานนะคะก็จะช่วยลดกลิ่นปากได้เช่นกันนะคะคุณอัญชลีหรือแม้กระทั่งอาหารที่มีกลิ่นแรงๆเช่นหอมหรือว่ากระเทียมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแปรงฟันทันทีก็จะลดการเกิดกลิ่นปากอะค่ะ แล้วก็สังเกตอีกนิดนึงเหมือนบางคนเนี่ยค่ะคุณอัญชลีเวลาแปรงฟันมักจะมีเลือดออกตามไรฟันนะคะเคยเจอกันบ้างไหมคะหรือจะมีเลือดออกตามไรฟันขณะแปรงฟันนะคะหรือบางคนเนี่ยใช้ไหมขัดฟันปุ๊บแล้วก็มีเลือดออกตามมานะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นสัญญาณอันนึงของการเกิดเหงือกอักเสบนะคะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะไปพบทันตแพทย์ด้วยนะคะ
ค่ะก็เหมือนกับว่าบางทีอาจจะแปรงแรงเกินไปหรือเปล่าคะถึงได้เลือดออกอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นสัญญาณของเหงือกอักเสบอะค่ะก็คือเป็นเหงือกอักเสบเวลาเราแปรงฟันก็จะเป็นสัญญาณอันนึงที่แสดงให้เห็นว่ามีเลือดออกตามมาค่ะ
อ๋อ อืม ค่ะอย่างนี้ก็ควรไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าลิ้นนี่เราจะต้องแปรงด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อควรจะต้องแปรงด้วยอะค่ะการแปรงฟันทุกครั้งหลังจากแปรงฟันทุกครั้งเราควรจะต้องแปรงลิ้นนะคะเพราะเมื่อกี้เหมือนที่กล่าวไปตอนต้นว่าลิ้นเนี่ยมีลักษณะก็คือมันจะเป็นเหมือนพรมอะค่ะที่จะเป็นแหล่ง ซอกหลืบเล็กๆที่ทำให้เศษอาหารไปติดได้เราควรที่จะต้องแปรงลิ้นด้วยนะคะเวลาแปรงลิ้นเนี่ยเหมือนที่กล่าวไปตอนต้นแล้วว่าใจสำคัญของการแปรงลิ้นเนี่ยเศษอาหารส่วนใหญ่มักจะติดอยู่ที่โคนลิ้นนะคะซึ่งจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดกลิ่นปากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแปรงฟันแล้วเวลาเราแปรงลิ้นเนี่ยควรจะต้องแปรงให้ถึงโคนลิ้นด้วยนะคะเวลาแปรงเนี่ย คุณอัญชลีทราบไหมคะว่าเราควรจะแปรงยังไง
ไม่ทราบค่ะ ไม่ค่อยได้แปรงลิ้นเท่าไหร่
ค่ะเวลา จริงเหรอคะเวลาแปรงฟันเนี่ยเราควรจะต้องแปรงลิ้นแปรงด้วยแปรงสีฟันก็ได้นะคะใช้แปรงสีฟันขนอ่อนนุ่มแปรงลิ้นทุกวันนะคะหรือปัจจุบันนี้เขาก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดลิ้นนะคะคุณอัญชลีก็คืออาจจะเป็นเห็นเป็นพลาสติกนะคะหรืออาจจะเป็นรูปตัวยูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีเราแปรงก็คือให้ใช้แลบลิ้นออกมายาวๆให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ใช้พลาสติกตัวเนี้ยเป็นไม้ขูดลิ้นแล้วก็ขูดออกมาได้เลยค่ะก็จะเป็นการกำจัด พวก แหล่งพวกแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในที่ลิ้นพวกนี้ค่ะก็พวกเขามีการศึกษานะคะคุณอัญชลีเขาก็จะบอกว่าผู้ป่วยที่แปรงลิ้นเนี่ยก็จะมีกลิ่นปากน้อยกว่าผู้ป่วยที่แปรงฟันโดยไม่ได้แปรงลิ้นนะคะเวลาแปรงเนี่ยเหมือนที่บอกไปก็คือว่าขูดจากด้านตรงโคนลิ้นแล้วก็ใช้ไม้ขูดออกมามาถึงลิ้นด้านหน้าอย่างเงี้ยนะคะลองทำดูสัก 3-4 ครั้งนะคะก็จะเห็นว่ามีคราบอาหารเนี่ยติดออกมาค่ะ เราควรจะทำวันละ2ครั้งนะคะก็คือตื่นตอนเช้ามาแล้วก็หลังอาหารตอนเย็นนะคะก่อนนอนเงี้ยทำความสะอาดลิ้นอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยลดการเกิดกลิ่นปากนะคะเพราะว่าจะลดแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นนะคะนอกจากนี้ทำให้เวลาเราทานอาหารเนี่ยรับรสได้ดีขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ
ก็มีประโยชน์ทั้งในเรื่องของความสะอาดแล้วก็การรับรสไปด้วยทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเวลาเราเจอเหมือนคนที่สูบบุหรี่แล้วบอกเอ๊ะทำยังไงกลิ่นปากไม่หายสักทีวิธีง่ายมากเลยค่ะก็คือว่าหยุดสูบบุหรี่นะคะหยุดสูบบุหรี่เนี่ยกลิ่นปากก็จะหมดไปเขาบอกว่าหลังจากหยุดสูบบุหรี่ไป2สัปดาห์เนี่ยกลิ่นปากก็จะหมดไปนะคะแล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็ให้ดื่มน้ำนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดปากแห้งด้วยอะค่ะ การกินอาหารที่เป็นพวกผักสดผลไม้ที่มีกากใยอาหารเนี่ยก็จะช่วยทำความสะอาดฟันนะคะก็จะทำให้ลดการเกิดกลิ่นปากด้วยนะคะแล้วหลีกเลี่ยงอาหารทางใต้เนาะก็จะเป็นพวกเหมือนสตออาหารเครื่องเทศแรงๆหอมกระเทียมอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยลดการเกิดกลิ่นปากด้วยอะค่ะ ค่ะ
ค่ะสตอคงยากหน่อยนะคะเพราะว่าหลายคนอาจจะชอบอะค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องทานเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าพวกน้ำยาบ้วนปากแล้วก็สเปรย์ระงับกลิ่นปากเนี่ยค่ะจำเป็นต้องใช้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นมีการโฆษณาสรรพคุณกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
จริงๆแล้วน้ำยาบ้วนปากนะคะก็คือว่าจะช่วยหรือสเปรย์ระงับกลิ่นปากพวกนี้ค่ะจะช่วยระงับกลิ่นปากได้แค่เพียงชั่วคราวเท่านั้นเองอะค่ะคุณอัญชลีเพราะว่า เขาจะลดจำนวนแบคทีเรียแค่ชั่วขณะเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะเราจะต้องแปรงฟันให้สะอาดนะคะร่วมกับมีการใช้ไหมขัดฟันด้วยนะคะในการที่จะ ทำความสะอาดช่องปากนะคะเพราะว่าการที่หลักๆแล้วก็คือการที่เราขจัดคราบจุลินทรีย์ออกไปให้หมดเนี่ยก็จะช่วยลดทั้งการเกิดฟันผุนะคะลดการเกิดเหงือกอักเสบแล้วก็ลดการเกิดกลิ่นปากได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราควรทำความสะอาดช่องปากของเราให้ดีนะคะเพื่อจะทำให้เรามีสุขภาพเหงือกแล้วก็ฟันที่ดีได้ตลอดไปอะค่ะ
ค่ะ การที่มีสุขภาพฟันที่ดีเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ในช่องปากหรือการกินอาหารหรือการดูแลต่างๆเพื่อเป็นการระงับกลิ่นปากของเรา เพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็เป็นการสร้างบุคลิกภาพที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องราวของกลิ่นปากที่เราคุยกันไปก็ อย่าลืมนำไปปฏิบัติใช้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทันตแพทย์หญิงสายใจตันธนุชที่ได้มาร่วมพูดคุยในรายการกับเราขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้รายการชุมชนวิชาการจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะซึ่งนำเสนอเรื่องราวสาระความรู้ทางทันตสุขภาพคงต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะในวันพุธนะคะเวลา 11:30 น.ถึง 12:00 น.สวัสดีค่ะ